สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยง่าย by กังกับช่วงอร่อยในบ้านนะครับวันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่มครับผมเป็นค็อกเทลระดับ1ดาวจริงๆง่ายกว่า1ดาวหรอกครับ แทบไม่ถึง1ดาวทำง่ายฮะนั่นคือจินโทนิกครับผม อันนี้ เป็นเครื่องดื่มซึ่งผมว่าผู้ชายชอบครับ ผู้หญิงมันบางท่านก็ชอบเพราะว่ามันมีความ strong ความเข้มข้นของจินอยู่เยอะนะฮะแล้วก็ โทนิกเนี่ยก็จะเพิ่มความซ่าแล้วก็หอมกลิ่นเปลือกมะนาวนิดนึงครับผมส่วนผสมแค่นี้ครับ นิดเดียวทำง่ายแป๊บเดียวเสร็จแต่อร่อยทำทานเองที่บ้านได้สบายๆครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไงครับผม ครับแล้วนี่ก็เป็นส่วนผสมหลักนะฮะสำหรับจินโทนิกของเรา ใช้แค่นี้แหละครับ เรามีจินนะครับ มีโซดาหรือโทนิกนะครับ แล้วก็ขอเปลือกมะนาว เลมอนอย่างนี้สักหน่อยครับผม เราจะขอเริ่มด้วยการเติมน้ำแข็งไปก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้สามารถกะปริมาณ ของเหลวที่เหลือได้นะครับแต่ว่าวันนี้พิเศษนิดนึงนะครับเราจะขอแนะนำน้ำแข็งแบบนี้นะครับ เป็นน้ำแข็งสแตนเลสครับผม นี่เลยครับแช่เย็นจัดเข้าช่องฟรีซมา เนี่ยครับเราลงไปเลย ครับผม อันเนี้ยเย็นเจี๊ยบเลยครับเย็นมาก <coughs> ฮะ ข้อดีของมันคือ มันไม่ละลายครับ เย็นเหมือนกันแต่ไม่ละลายฉะนั้นน่ะความเข้มข้นของรสชาติของแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มที่เราต้องการทำเนี่ยฮะ มันจะ คงสภาพนั้นอยู่ มันจะไม่ค่อยจางลงไปครับผมโอเคเรามาต่อด้วย จินนะครับ จินนะครับตัวเนี้ย เราขอกลางๆนะครับขอสัก30 มิลหรือว่าถ้าแก้วเล็กหน่อยสักอาจจะสัก20 มิลก็ได้นะครับถ้าอยากเยอะหน่อยก็40 มิลนะครับเรากลางๆแล้วกันครับผม ครับ เอาละ ครับผม ประมาณนี้เราลงไปเลย ครับ ทีนี้ เราตามด้วย โทนิกของเราครับผม หอมเลยครับ ตัวจินปกติก็จะหอมเองอยู่แล้วนะฮะ ครับผม ทีนี้ก็มาถึง เคล็ดลับนิดหน่อยของเรานะครับ นะฮะเราใช้เปลือกเลมอนนะครับผมมันจะหอมมากนะครับแล้วเราก็ ขอแบ่งบางส่วนฮะ ถูนิดนึงกับขอบของแก้ว เวลาทานเวลาดื่มเนี่ยมันจะเพิ่มความหอม ครับผมโอเคนะฮะแล้วเราก็ ขอพื้นที่ในการลงเปลือกนี่หน่อยเลยครับ เสร็จแล้วครับจินโทนิกของเรา เป็นไงครับ ทำง่ายไหมฮะ น่าทานมากนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสั้นๆของเราวันนี้ครับแต่เมนูนี้นะฮะค็อกเทล1ดาวนะฮะไม่อยากให้พลาดเพราะว่ามันทำง่ายจริงแต่อร่อยครับอร่อยจริงๆ ถ้าใครเคยขึ้นทางสายการบินเนี่ยไปขอแอร์เนี่ยแอร์มันก็ทำให้เพราะทำง่าย แล้วมันก็อร่อยด้วยนะฮะ เวลาทำนะฮะ ใช้เวลาแป๊บเดียวแต่ทานแล้วมีความสุนทรียาวเลยครับ ครับผมโอเคครับเราพบกันใหม่นะครับอร่อยง่าย by กังในคลิปถัดไป EP ถัดไปจะพาไปที่ไหนหรือเป็นอาหารอะไรอร่อยๆนะครับติดตามชมนะครับอ๋อรักกันชอบกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดอาหารอร่อยๆอย่างนี้เยอะนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ